กาญจนบุรี ชาวบ้านสาละวะเร่งลงแขกเกี่ยวข้าวหลังประสบปัญหาฝนหลงฤดูตกติดต่อกันนานกว่าสองสัปดาห์ ทำให้ผลผลิตได้รับความเสียหาย ขณะพ่อเมืองกาญจน์เตือนประชาชนเฝ้าระวังทั้งภัยหนาวและฝนตก ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกาถึง สี่ ธันวานี้ ชาวบ้านสาละวะหมู่สี่ ตำบลไร่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เร่งเกี่ยวข้าวด้วยวิธีการลงแขกในนาข้าวและไร่ข้าวที่มีรวมกันกว่า ห้าสิบ ผืน เพื่อลดความเสียหาย หลังจากที่มีฝนหลงฤดูที่เกิดจากสภาพอากาศที่แปรปรวน ตกติดต่อกันมานานกว่า สอง สัปดาห์ จนส่งผลให้ข้าวไร่ที่เกี่ยวช่วงต้นเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาได้รับความเสียหาย เนื่องจากชาวบ้านไม่มีอุปกรณ์ในการป้องกันฝน เช่นเดียวกับนาของนายเมละ ไม่มีนามสกุล ชาวบ้านสาละวะ ที่กำลังเก็บข้าวในวันนี้ โดยมีญาติญาติและเพื่อนบ้าน ชายหญิงกว่า สามสิบ คนมาช่วยลงแขกเกี่ยวข้าว เนื่องจากการทำนาและการทำไร่ของชาวบ้านที่นี่ ยังคงเป็นวิถีดั้งเดิมที่ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ทางการเกษตร และเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการเพาะปลูกและการเก็บเกี่ยว ฝนที่ทิ้งช่วงในช่วงเริ่มการเพาะปลูกเดือนพฤษภาถึงมิถุนา ประกอบกับศัตรูข้าวในธรรมชาติ ทั้งแมลงหนูรวมทั้งหมูป่า ส่งผลให้ผลผลิตที่ได้ปีนี้น้อยกว่าทุกปีที่ผ่านมา ที่สำคัญเมื่อถึงช่วงการเก็บเกี่ยว เดือนพฤศจิกาถึงธันวากลับมาประสบปัญหาฝนตกทำให้ข้าวได้รับความเสียหาย หลายครอบครัวคาดว่าผลผลิตข้าวปีนี้ไม่น่าเพียงพอสำหรับบริโภค จึงจำเป็นต้องหยิบยืมจากเพื่อนบ้านในหมู่บ้าน หรือจากหมู่บ้านใกล้เคียง ก่อนจะคืนให้ในปีหน้า ทั้งนี้ชาวบ้านสาละวะส่วนใหญ่ปลูกข้าวสำหรับไว้บริโภคในครัวเรือน ไม่ได้ปลูกไว้ขาย ที่สำคัญชาวบ้านที่นี่สามารถปลูกข้าวได้เพียงปีละหนึ่งครั้ง เนื่องจากในพื้นที่ไม่มีระบบชลประทาน ต้องอาศัยน้ำจากฝนที่ตกลงมาในการเพาะปลูกข้าว วันนี้ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่าด้วยกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง แจ้งว่ากรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศ ฉบับที่หนึ่ง วงเล็บ สามสามสามทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน แจ้งว่าบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากสาธารณรัฐประชาชนจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในช่วงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองในช่วงแรก และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ จากนั้นอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคเหนือและภาคกลางอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียส กับมีลมแรง ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ จึงให้กอปพอ และกอปภอปท และหน่วยงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย ให้ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศและข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยตรวจสอบบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างให้อยู่ในสภาพมั่นคงแข็งแรง จัดเก็บสิ่งของหาสิ่งปกคลุมผลผลิตทางการเกษตร และแจ้งเตือนประชาชนให้รักษาสุขภาพทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ และระวังอันตรายจากอัคคีภัยในการก่อไฟ ให้ความอบอุ่น ติดตามและประเมินสถานการณ์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่อย่างใกล้ชิด ดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุ หรือปรับปรุงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง หากมีแนวโน้มการเกิดสถานการณ์รุนแรงในพื้นที่ ให้แจ้งกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดกาญจนบุรีทราบทันทีทางแอปพลิเคชัน ไลน์ รายงานสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี และทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ สำหรับอำเภอขอให้แจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ทราบและดำเนินการด้วย
ครับสภาพอากาศที่แปรปรวนในปีนี้นะครับ ที่อยู่ในช่วงการเก็บเกี่ยวเนี่ย มันสร้างผลเสียหายอย่างไรบ้างครับ
เสียหายยังไงเสียหายเอ่อถ้าผลกระทบก็มันจะงอกขึ้นแล้วก็ข้าวนี่มันจะเน่า
ผลผลิตปีนี้ถ้าเทียบถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
มันจะน้อยกว่าปีที่แล้ว
แล้วผลผลิตของชาวบ้านคนอื่นๆล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
เออเออเหมือนกับไอ้ปีเหมือนกับปีนี้แหละมันจะน้อยลงกว่าปีที่แล้วทุกทุกคนแหละปีที่แล้วนี่เราได้ไปสามร้อยกว่าสามร้อยยี่สิบ แต่ปีนี้ยังไม่ถึงสามร้อยยี่สิบแล้วอยู่นี่
ปีนี้เราคาดว่าเราได้เท่าไหร่
ปีนี้น่าจะสองร้อยนี่ จะเต็มที่ละ
สมมติปีนี้ข้าวไม่พอที่จะกินเนี่ยเราเตรียมเตรียมการ แก้ปัญหาอย่างไร
เตรียมการแก้ปัญหาเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเรา เข้าไม่พอกินเราจะไปยื้อของเขาเอ่อปีปีหน้าเราจะเอาไปคืน
อืมก็คือว่าปีนี้เราจะไปยืมก่อนถ้าเราไม่พอกินส่วนปีหน้าเราก็เอาข้าวที่เราเกี่ยวได้เนี่ยไปคืน
ครับ ครับผม
ข่าวภูมิภาคกาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน